อรรถกถาทังกชาดกว่าด้วยการร้องไห้ไม่มีประโยชน์ ณ พระวิหารเชตวัน นมัสการพะยะค่ะพระศาสดา กระหม่อมนำของหอมและดอกไม้มาถวายพระองค์ เนื่องจากหม่อมฉันได้ออกจากห้องขังแล้ว เพราะพระราชารู้ความจริงว่าไม่ได้กระทำความผิดอย่างที่ขุนนางฝั่งตรงข้ามกล่าวอ้าง จึงสั่งให้ปล่อยตัวกระหม่อมออกมา โชคดีจริงๆเลยขอรับ ที่กับผมนั้นติดคุกเลยมีเวลานั่งภาวนา ท่านอำมาตย์ สิ่งที่ท่านเอ่ยถึงนั้นคือความโชคร้าย ซึ่งไม่มีใครที่อยากจะประสบพบเจอ เพราะเหตุใดท่านถึงตอบว่าเป็นสิ่งที่ดีล่ะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะการถูกขังครั้งนี้ทำให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสนั่งภาวนาจนบรรลุโสดาปัตติมรรคบัง ดูก่อนอุบาสก ไม่ใช่แต่ท่านเท่านั้นแม้ในอดีตบัณฑิตทั้งหลายก็เป็นเช่นท่านเหมือนกัน จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตเล่าให้ฟัง ว่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นพระโอรสของพระเจ้าพรหมทัตซึ่งมีพระนามว่าคตกุมาร เมื่อเติบใหญ่ทางพระเจ้าพรหมทัตก็ได้ส่งคตกุมารเข้าเรียนศาสตร์และก็ศิลปะด้านต่างๆเพื่อปูทางสำหรับการขึ้นเป็นกษัตริย์ในอนาคต เมื่อเวลาผ่านไปพระโพธิสัตว์เรียนศาสตร์ต่างๆจนกระทั่งจบการศึกษา จากนั้นไม่นานจึงได้ขึ้นครองราชย์ เนื่องจากพระองค์นั้นเป็นกษัตริย์ที่ปกครองโดยธรรม ส่งผลให้บ้านเมืองนั้นเจริญก้าวหน้า ประชาชนมีกินมีใช้ไม่อดอยาก ทางสำนักพระราชวังจึงเก็บภาษีได้เป็นกอบเป็นกำ จนกระทั่งมีอำมาตย์คนหนึ่งดันเข้าไปเห็นทรัพย์สินของพระโพธิสัตว์เข้า จึงเกิดความละโมบอยากได้สมบัติ จึงพยายามประทุษร้ายหวังยึดครองตำแหน่งของพระองค์ แต่ก่อนที่จะได้ลงมือดันถูกจับได้เสียก่อน จึงถูกจับขังรอการพิจารณาโทษ จนกระทั่งวันที่พิจารณาคดีมาถึง หม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรเลย กระหม่อมถูกใส่ร้าย อดีตอำมาตย์พยายามแก้ตัวให้ตนนั้นพ้นผิด แล้วสิ่งนี้คืออะไร พระโพธิสัตว์ก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา ก่อนเปิดอ่านข้อความในนั้น อาทิตย์หน้าเริ่มลงมือได้เลย นี่คืออะไรท่านอำมาตย์ พระโพธิสัตว์ถามเสียงเข้ม อดีตอำมาตย์ถึงกับนิ่งอึ้ง ดวงตาคู่เรียวเล็กถึงกับเบิกกว้าง ใบหน้าซีดเผือด พูดมาสิ นี่คืออะไร ไม่มีคำตอบใดหลุดออกมาแม้แต่น้อย พระโพธิสัตว์ที่กำลังจ้องมองไปยังชายตรงหน้า ถอนหายใจออกมาเสียงดัง ก่อนหันไปหาทหารคู่ใจ เนรเทศออกจากเมืองไปซะ พระองค์อย่าได้ไล่หม่อมฉันเลย ได้โปรดยกโทษให้เถิดจากนี้ไป กระหม่อมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว อดีตอำมาตย์ก็ร้องคร่ำครวญอ้อนวอน ขณะเดียวกันกับที่ทหารจับเขาเข้าที่แขนทั้งสองข้าง ฉุดกระชากลากถูกับพื้น ฮ้องดังฮึกฮึก ได้โปรดอย่าทำอย่างนี้เลย ให้หม่อมฉันรับใช้พระองค์ต่อเถิด เสียงโวยวายยังคงดังก้องไปทั่วท้องพระโรง อดีตอำมาตย์พยายามขืนตัวไม่ให้ตัวไหลไปตามแรงลากจูง ฝ่ายพระเจ้าคตะทอดพระเนตรภาพเบื้องหน้าก่อนเอ่ยว่า ทุกอย่างนั้นมีราคาที่ต้องจ่าย เมื่อตัดสินใจเลือกแล้วต้องรับผลของที่จะตามมาด้วย และแล้วอดีตอำมาตย์ก็ถูกทหารลากออกจากเมืองได้สำเร็จ เดินเร็วหน่อยสิ แค่นี้ทำเป็นสำออย ก่อนจะผลักให้ล้มลงกับพื้น ไปเว้ย กลับกันเถอะ คนชั่วๆ ส่งแค่นี้พอแล้ว ก่อนจะหันหลังเดินจากไป ชายกลางคนใช้มือยันพื้น ค่อยๆพยุงตัวให้ยืนขึ้น พร้อมปัดฝุ่นที่เปื้อนกางเกง สวยชะมัด พระราชารู้ได้ยังไงวะ ก่อนจะถมน้ำลายลงพื้น ชิคอยดูนะ ข้าผู้นี้นี่แหละ จะทำให้กษัตริย์พาราณสีสยบอยู่ใต้แทบเท้าของข้า ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นฟ้า หัวเราะอย่างสะใจ ฮ่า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  จากนั้น ท่านอำมาตย์จึงออกเดินทางตรงไปยังเมืองสาวัตถีทันที ระหว่างทางก็พยายามคิดหาทางแก้แค้นกษัตริย์เมืองพาราณสีไปด้วย ก่อนจะขอเข้าเฝ้าพระเจ้าทังกราช ณ ท้องพระโรง ท่านอดีตอำมาตย์มีเรื่องอันใดหรือทำไมมาถึงที่นี่ กระหม่อมมีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งพระองค์ ว่ามา พาราณสีกำลังจะยกทัพมาตีเมืองสาวัตถี อืม ท่านพูดจริงหรือ พะยะค่ะ พระราชาเมืองสาวัตถีก็มีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด ขอข้าพิจารณาก่อนขอบใจท่านมาก ก่อนจะทรงเอ่ยกับองครักษ์ประจำพระองค์ว่า ช่วยหาที่พักให้กับแขกของข้าด้วย จากนั้นเป็นต้นมาพระราชาเมืองสาวัตถีจึงเริ่มปรึกษาเรื่องต่างๆกับอดีตอำมาตย์ วันหนึ่งขณะที่พระเจ้าคันธานอยู่ที่ลานกว้าง ข้าจะยกทัพไปตีเมืองพาราณสี ไปเมื่อไรหรือพระเจ้าค่ะ อดีตอำมาตย์เอ่ย สักอาทิตย์หน้า ชิงตัดหน้าก่อนที่เมืองพาราณสีจะยกทัพมาตีเมืองของข้า สองอาทิตย์ต่อมากองทัพขนาดใหญ่เคลื่อนเข้าประชิดเมืองพาราณสี เฮ้ย นั่นมันกองทัพมาจากที่ไหน เหล่าทหารที่เฝ้าประตูเมืองเห็นกองทัพขนาดใหญ่ใกล้เข้ามา รีบไปส่งข่าวถึงพระราชาเร็วเร็วเร็ว ถวายบังคมพะยะค่ะ แย่แล้ว ตอนนี้มีข้าศึกจากต่างเมืองยกกองทัพตรงมาทางเมืองของเรา เจ้าพูดจริงหรือ พระโพธิสัตว์มีสีหน้าเคร่งเครียดพะยะค่ะ จัดเตรียมกองทัพด่วน รวบรวมอาวุธกระสุนปืนใหญ่ให้ได้มากที่สุด เหล่าทหารต่างลุกฮือ รีบกระวีกระวาดจัดเตรียมบรรดาอาวุธต่างๆ แต่ช้าไปเสียแล้ว กองทัพจากเมืองสาวัตถีนั้นบุกเข้ามาล้อมกำแพงเมืองได้ทั้งหมด บัดซบเอ้ย ไม่ทันแล้ว เสียงอุทานจากทหารเฝ้าตรวจตาดังขึ้น แม้ตนพยายามจะส่งข่าวให้พระราชาของตนให้เร็วที่สุด ปังปังปัง เสียงลูกกระสุนปืนใหญ่ที่ถูกยิงด้วยเครื่องลอยขึ้นไปบนฟ้า ก่อนจะตกลงมากระทบเข้ากับกำแพงสูง ที่ตั้งตระหง่านล้อมรอบเมืองพาราณสีเสียงดังตูม ผนังหนาแตกกระจายออกเป็นเสียงๆ เหล่าทหารกล้าผู้เคราะห์ร้ายปลิวไปตามแรงกระแทก ก่อนจะตกลงมายังพื้นเบื้องล่าง กระดูกในร่างแหลกละเอียด เลือดสีแดงสดไหลออกมาอย่างน่าสยดสยอง แม่ทัพก็ก้มมองลูกน้องของตนที่ตอนนี้ได้สิ้นชีพไปแล้ว กล้าดียังไงมาทำร้ายลูกน้องของข้า สายตาอาฆาตหันควบไปยังกองทัพศัตรู พร้อมกับตะโกนก้อง ไอ้บ้าเอ้ย อย่าอยู่เลย พลธนู ยิง ลูกธนูนับหมื่น พุ่งตรงไปยังกองทัพศัตรูทันที เหมือนกับฝนห่าใหญ่ที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ก่อนที่จะปักเข้าที่เหล่านักรบแนวหน้า ปัก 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 เลือดสีแดงสดไหลออกมาจากบาดแผล อ้าก เสียงร้องอย่างความเจ็บปวดดังกึกก้อง ก่อนทหารนับพันจะล้มลงกับพื้น แต่กระนั้นก็ยังไม่สามารถหยุดทหารฝั่งตรงข้ามได้ ทั้งหมดยังคงวิ่งตรงไปที่กำแพงเมือง พร้อมด้วยอาวุธเพื่อใช้สำหรับทะลุทะลวงผ่านกำแพงที่ตั้งตระหง่านได้ สงครามเริ่มแล้วสินะ พระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรผ่านกำแพงแกร่งที่กำลังฉายภาพการบาดเจ็บล้มตายของเหล่าทหารกล้าที่ถูกลูกธนูจากฝั่งพาราณสีพุ่งตรงเข้าหาศัตรูรอบแล้วรอบเล่า ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงแม้แต่สักน้อย ด้านกองทัพเมืองสาวัตถีต่างบุกตะลุยเข้าโรมรันทหารนับหมื่นวิ่งกรูเข้าใกล้กำแพงเมืองอย่างบ้าคลั่งพร้อมด้วยบันไดขนาดใหญ่พยายามพาดเข้ากับกำแพงสูงตระหง่านเพื่อปีนข้ามผ่านกำแพงหนาโครมบันไดอันแล้วอันเล่าถูกทหารฝั่งพาราณสีผลักออกล้มระเนระนาดจนหล่นทับทหารผู้เคราะห์ร้ายไปหลายคนแต่กระนั้นก็ไม่อาจต้านทานได้เมื่อมีอันนึงที่สามารถลำเลียงทหารฝั่งศัตรูขึ้นมาบนกำแพงสูงได้ ดาบสีเงินเล่มใหญ่ตวัดเข้าที่ร่างทหารพาราณสีอย่างจังคมมีดทะลุชุดเกราะเข้าไปกรีดเนื้อของนักรบผู้โชคร้ายก่อนที่เลือดจะกระเซ็นสาดจนเปรอะเปื้อนไปทั่ว เสียงแตรเป่าดังลั่นเป็นสัญญาณว่าทหารของฝั่งศัตรูได้บุกเข้ามาในเมืองแล้ว อีกฟากหนึ่ง ประตูเมืองกำลังจะพังลง เสียงท่อนไม้ขนาดใหญ่กระทบเข้ารอบแล้วรอบเล่า และแล้วสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ปรากฏ ประตูที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างดีกำลังจะพังลง ประตูที่ทุกคนในเมืองเชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุด บัดนี้ได้เปิดออกเพราะน้ำมือศัตรู เหล่าทหารพาราณสีกำดาบสีเงินเล่มยาวแน่น ฝั่งสาวัตถีก็ต่างพากันกรูกันเข้ามาพร้อมเสียงตะโกนลั่น เหมือนจงใจให้ข่มขวัญคู่แข่ง และแล้วเสียงจากพระโพธิสัตว์ก็ดังขึ้น จับอาวุธให้มั่น แล้วปกป้องเมืองของเราซะ ก่อนจะควบม้าวิ่งตะบึงเข้าสู่ฝูงชนอย่างไม่เกรงกลัว เสียงดาบปะทะกันดังอย่างต่อเนื่อง เหล่าทหารกล้าเข้าโรมรันอย่างไม่มีไม่มีทีท่าจะเหน็ดเหนื่อย มีด หอก แหลมพุ่งเข้าหาศัตรูของตน ครั้งแล้วครั้งเล่า ทหารศพแล้วศพเล่า ล้มลงอย่างกับใบไม้ร่วง เลือดสีแดงไหลอาบทั่วพื้นพระสุธา กลิ่นคาวคระคลุ้ง ชวนให้สะอิดสะเอียน แต่กระนั้นก็หามีใครสนใจไม่ ทหารฝั่งพาราณสีถูกสังหารจากฝ่ายศัตรูจนลดน้อยถอยลง ฝั่งของเราเสียเปรียบ คำตอบที่แล่นเข้ามาในหัว ถอย เสียงตะโกนก้องจากองค์กษัตริย์ ก่อนที่ทุกคนจะหลบเข้าฐานที่มั่น สู้ต่อไปคงไม่มีประโยชน์แล้ว พระโพธิสัตว์เอ่ย แต่ว่ากระหม่อมยินดีสละชีวิตเพื่อถ่วงเวลาให้พระองค์หนีไป แม่ทัพคู่ใจเอ่ย หยุดเถิด ท่านอย่าทำเช่นนั้นเลย ผู้คนจะล้มตายมากขึ้น เพราะข้าคนเดียวอย่างนั้นหรือ ทหารให้ม้าเร็วไปส่งข่าวว่าข้าจะมอบตัว หน้าลานกว้างหน้าพระราชวังที่ตอนนี้เต็มไปด้วยซากศพที่กำลังนอนเกลื่อนกลาด อดีตอำมาตย์จากเมืองพาราณสีมีสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความยินดีขณะมองตรงมายังพระโพธิสัตว์ ซึ่งบัดนี้กำลังนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าตน สลับกับสีหน้าของพระเจ้าคัตตะที่ยังคงมึนงงปนสงสัยก่อนที่จะไตร่ตรองได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะชายคนนี้เองสินะ และแล้วพระราชาเมืองสาวัตถีจึงกล่าวขึ้น กล้าหาญดีนี่ที่เลือกเช่นนี้ ทหารจับกษัตริย์เมืองพาราณสีไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้ จากนั้นเป็นต้นมาพระโพธิสัตว์ก็ใช้เวลาที่อยู่ในคุกนั่งภาวนาเรื่อยมาจนกระทั่งฌานได้บังเกิดขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่พระเจ้าทังกราชได้เข้าเยี่ยมพระเจ้าคัตตะ ทรงเห็นใบหน้างดงามผ่องใสมีออร่าเหมือนนักบุญต่างจากนักโทษทั่วไปจึงเกิดความสงสัย ทำไมท่านยังมีพระพักตร์ผ่องใสไม่โศกเศร้าทั้งที่เสียทุกอย่างไปแล้ว และก็ยังถูกตราหน้าว่าเป็นกษัตริย์ผู้อ่อนแอ สิ่งที่ท่านเอ่ยถึงนั่นคืออดีต ซึ่งนั่นผ่านไปหลายปีแล้ว ถึงแม้จะพยายามไขว่คว้าอยากให้เป็นเช่นเดิม แต่ก็ทำไม่ได้ แล้วจะมัวเศร้าโศกอยู่ทำไม ทั้งที่รู้ ทั้งที่รู้ว่าผลเป็นเช่นไร ถ้าลองเอาใจมาไว้กับปัจจุบัน ท่านก็จะพบกับความสุขเช่นกระหม่อมตอนนี้ พระเจ้าทังกราชได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดความเลื่อมใสก่อนฉุกคิดขึ้นมาได้ หรือสิ่งที่เราได้ยินมาจากอดีตอำมาตย์อาจไม่ใช่ความจริง จากนั้นจึงได้มอบสมบัติคืนให้กับพระโพธิสัตว์ ฝ่ายพระคตะ มอบราชสมบัติแก่อำมาตย์ทั้งหลาย แล้วไปยังหิมวันตประเทศ บวชเป็นฤาษี พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า พระเจ้าทังกราชในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนพระเจ้าคตราชได้มาเป็นเราตถาคตชนี้แล